สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วจ้า ช่อง Pen Story จ้า นี่วันนี้พาเข้าครัวเหมือนเดิม เห็นโครงไก่ว่าจะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวทุกคน วันนี้กลางวันจะกินนิดหน่อย กินน้ำก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน ก็จะมีเนี่ย เครื่องก็จะมีนี่อกไก่ทำน้ำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีหัวไชเท้า แล้วก็หัวแครอท แล้วก็เครื่องนี่ เครื่องมันก็เครื่องน้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะมีประมาณนี้ เส้นห่อเดียว ห่อเดียวกินตั้งห้าคนก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า เออ เออ ก็จะมีลูกชิ้นอยู่สามห่อทุกคนที่ไปซื้อมาจากร้านไทยลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้ลูกชิ้นปลาอย่างแท่ง แล้วก็อันนี้อย่างแดง เออ แล้วก็มีกระเทียมดองทุกคน กระเทียมดอง เหลือน้ำไม่เท่าไหร่ ใส่ยำวุ้นเส้นไปหมด ผงชูรสรสดี แล้วก็เกลือ เนี่ย เครื่องจะมีประมาณนี้แหละ ซอสหัวเขียว ซีอิ๊วขาว อืม นั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเย็นๆเขาจะกิน เอ่อ ราดเหล็กกันไง ก็เลยว่าต้องทำซุปให้ลูกกิน ก่อนเขาไม่อยู่กันก็เลยได้ตั้งคามาราทุกคน ถ้าเขาอยู่ก็ไม่ตั้ง นี่เมื่อวานนี้ทำขนม ยุ่งยากเลยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลย ทำไปสาม สามถาดครึ่ง เขาเอาไปฝากดองเขาด้วย นะทุกคนไปชมกันเลยเนาะ วันนี้ป้าเพนพาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเด้อทุกคน ทำก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้กินให้ดูอะไรหรอก นี่จะน้ำเดือดซะแล้ว มัวแต่ตั้งธรรมดาน้ำเดือดรอเลย น้ำเดือดไอ้น้ำต้มเส้นน่ะทุกคน ต้มเส้นก่อน เออ เพราะว่าทำรีบทำไง เขาไปซื้อของกัน ก็เออเดี๋ยวจะตั้งคามาลาหน่อยไม่ได้ทำหลายวันแล้ว ทำแต่คลิปสปอตลง ลูกมันอยู่ก็ยุ่งยากอ่ะทุกคนเอ้ย เขาเดินไปเดินมาแม่ก็ไม่อยากจะกวน แล้วเขา เขาก็ไม่อยากเข้ากล้องด้วย อืม ผัวก็ทำเซาเกาไว้ตั้งแต่เช้าเลยนี่ ต้นนี่สำหรับพรุ่งนี้ กินกับโรลาเดนเขา อาหาร อาหารฝรั่ง อาหารไว้นัก ซื้อสั่งเนื้อมาตั้ง เนื้อม้วนๆสั่งมาสองกิโล สั่งมาจากเอ่อเอดิคา อ่ะ อันนู้นก็เดือด เดี๋ยวให้ดูนู่น อันนู้นก็เดือดแล้วนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเครื่องใส่ก่อน นี่จ้ะทุกคนใส่ลงไปเลย หอมกระเทียมแล้วก็ดอกจัน ใส่เกลือ น้ำมันใส่เกลือหน่อย ไม่ใส่มากนะช้อนช้อนชาครึ่ง ปรุงให้ร้อนๆไปเลย ใส่ไก่ เดี๋ยวเส้นแฉะต้องขอเออ ตั้งหลายเตามันเป็นอย่างนี้แหละ ได้นู่นลืมไม่นี่ คนละนิดถ้วยในนิดเพราะว่าตอนเย็นจะกิน อาหารใหญ่ กินแค่รองท้องอ่ะทุกคน ไก่นี่ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ลูกบอกไม่ให้ทำเยอะ แม่ก็จะทำแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละ เอาใส่ ไม่มีเนื้อไก่นะทุกคน เอาแค่น้ำซุปเฉยๆก็เดี๋ยวเก็บเข้ากับคืน อย่างเก่า ลูกไม่อยู่แม่ก็รีบทำทุกคน รากผักชีก็ไม่มี ใส่น้ำตาลก้อนลงไปหน่อยเลยในนั้น นิดหนึ่งในน้ำซุป ลืมกระเทียมดองเลย ลืม ใส่กระเทียมดองด้วยทุกคน เพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เลยต้องใส่กระเทียมดอง น้ำเดือด ใส่รสดีทุกคนรสดี พริกพอกินอยู่ห่อเดียวคนละนิดคนละหน่อย ยายเสร็จแล้วต้มนูนเด่น นี่น้ำเดือดแล้วทุกคน แล้วเพนก็จะเติมผงชูรสลงหน่อยช้อน ช้อนชาหนึ่งแล้วก็ นี่นิดนึง ให้กลมกล่อมเพราะว่าไม่มีก้อนคนอร์ก๋วยเตี๋ยวใส่ ไม่มีก้อนก๋วยเตี๋ยวใส่ทุกคนก็ใส่แบบนี้เอา มีแต่รสดี จะใส่ผักลงไปเลยหัวไชเท้า อันนี้พริกซื้อมาจากร้านไทยอย่างเผ็ดมากพริกเผา พริกเผาอ่ะทุกคนอย่างผัด ก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลย หัวไชเท้ากับแครอทเท แครอท แครอทเทใส่ลงไปเลย เต็มหม้อเลย ใส่หัวไชเท้าไปแล้วเต็มหม้ออ่ะ <laughs> ขากล้องเลื่อน ก็จะเคี่ยวจนกว่าจะเปื่อย จะกินได้เพราะว่าเส้นต้ม ต้มแล้ว เนาะทุกคน นี่จ้ะพี่น้อง เคี่ยวมาจนหัวไชเท้าเปื่อยแล้วทุกคน ใสแจ๋วแล้ว แครอทกับหัวไชเท้าสุกแล้วทุกคนเคี่ยวตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็จะมาปิดคลิป นะนี่ได้แล้วน้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆทำน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆ ใส่ของที่มีจ้ะก็จะประมาณนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่เสร็จเนาะ นี่นี่จ้ะเสร็จหมดแล้วหั่นเรียบร้อยลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นปลาอย่างอย่างยาวกับอย่างแดงนี่ต้นหอมแล้วก็ ต้มเส้นเสร็จเรียบร้อย นี่ ก็เครื่องก็จะมีอยู่นี่นี่ น้ำส้มน้ำปลาพริกป่น กระเทียม กระเทียมเจียวอย่างกระปุกซื้อมานะจ๊ะทุกคนไม่ได้ แล้วก็ ซูก้า น้ำตาลนะทุกคนก็จะประมาณนี้ ทำลูกชิ้นไก่ใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อใส่มีอะไรก็ใส่เข้าไปก็ได้แล้วมื้อนี้ให้ลูกเขากินแบบเบาๆเดี๋ยวตอนเย็นจะกิน อาหารฝรั่งกันร้านเหล็กเนี่ยเขาก็จะทำกันเขาไปซื้อกันอยู่ ก่อนที่ร้านจะปิดวันนี้ร้านปิดเปิดครึ่งวันไงทุกคน ก็จะปิด เนาะแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ป้าเพนลาไปกับก๋วยเตี๋ยววันนี้พาทำก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแบบง่ายๆลาไปแล้วจ้าทุกคนสวัสดีจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ป้าเพนด้วยเด้อ Thank you bye bye my friend see you สวัสดีจ้า